สุนัขพันธุ์ชิสุ มีขนยาวสลวยและนุ่มคล้ายแพรไหม มาฟังประวัติไปพร้อมๆกันครับ สุนัขพันธุ์ชิสุ แปลว่า สุนัขสิงโตในภาษาจีน หน้าสั้นแบ๊วๆ คล้ายลูกสิงโต โดยมีถิ่นกำเนิดในประเทศจีน มีประวัติอันยาวนานกว่าพันปี เชื่อกันว่ามีการผสมระหว่างสุนัขพันธุ์ลาซาแอปโซ จากทิเบตกับปักกิ่ง สุนัขพันธุ์นี้ถือเป็นสัตว์เลี้ยงในราชสำนักที่หรูหรา และได้รับความนิยมสูงในสมัยราชวงศ์หมิง และยังคงสืบทอดความสำคัญมาจนถึงราชวงศ์ชิง ซึ่งพระนางซูสีไทเฮาทรงโปรดปรานชิสุ และสนับสนุนการเพาะพันธุ์อย่างจริงจัง สุนัขพันธุ์ชิสุเดิมทีเกือบสูญพันธุ์ในช่วงปฏิวัติของจีน แต่มีการนำไปเลี้ยงและเพาะพันธุ์ต่อในประเทศอังกฤษทำให้รอดมาได้ ไปต่อกันเลยครับ เราจะมาพูดถึงนิสัยกันนะครับ ชิสุมีนิสัยขี้เล่น ฉลาด และเป็นมิตรกับคนและเด็ก เป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของสุนัขพันธุ์ชิสุ ถ้าชื่นชอบฝากกดถูกใจและกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ